PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะสำหรับวงการยาในปัจจุบันเลย คือเราจะแน่ใจได้ยังไงว่ายาที่ผลิตด้วยเทคโนโลยีชีวภาพ หรือที่เราเรียกว่า biopharmaceuticals เนี่ยมันปลอดภัยพอ ก่อนที่จะเอาไปทดลองใช้ในคนจริง ๆ เราจะมาดูกันผ่านแนวทางสากลที่ชื่อว่า ICH S6R1 ค่ะ ซึ่งเป็นเหมือนแผนที่หลักๆ ที่อย.ทั่วโลกเลยทั้งยุโรป ญี่ปุ่น อเมริกาใช้กัน
ครับผมก็เป็นมาตรฐานกลางที่สำคัญมาก
ถ้าจะพูดให้ง่ายขึ้น นี่มันคือกระบวนการเช็คความปลอดภัยของยาแบบใหม่ๆ ใช่ไหมคะ ที่มันซับซ้อนกว่ายาเคมีเดิม
ใช่ครับ เพราะยาพวกนี้มันทำงานกับระบบในร่างกายเราโดยตรงมากกว่า เอกสารนี้เลยเป็นเหมือนกรอบ เป็นแนวปฏิบัติหลักๆ ที่บริษัทต้องทำตาม
ๆ เอาล่ะ งั้นวันนี้เรามาลองดูกันว่าหัวใจสำคัญมันคืออะไร ทำไมยาชีววัตถุถึงต้องมีวิธีประเมินที่ต่างออกไป มันมีหลักการอะไรหรือความท้าทายอะไรที่ต่างจากยาเคมีที่เราคุ้นๆกันบ้างคะ
ครับ คือแนวทางเนี้ยมันเกิดขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ยาชีววัตถุโดยเฉพาะเลย ซึ่งเริ่มมีบทบาทเยอะขึ้นตั้งแต่ช่วงทศวรรษ 80 โน่นเนี่ยนะครับ เป้าหมายหลักๆของมันก็มี 3 ข้อ 1 คือ จะเริ่มยาในคนยังไงให้ปลอดภัย ขนาดยาเริ่มต้นเท่าไหร่ เพิ่มยังไง 2 คือ ยาตัวนี้มันอาจจะไปกระทบอวัยวะไหนเป็นพิเศษไหม แล้วผลกระทบเนี่ยมันหายกลับมาได้หรือเปล่า แล้วก็ 3 ต้องจับตาดูสัญญาณอันตรายอะไรในการทดลองในคลินิกบ้าง
อืม ชัดเจนเลยค่ะ
แต่สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ นะครับ คือแนวทางเนี้ยไม่ได้เป็นกฎเหล็กตายตัวแบบเป๊ะ ๆ แต่มันเน้นความยืดหยุ่นให้ดูเป็นเคสเคสไป ใช้หลักวิทยาศาสตร์นำ
ทำไมถึงต้องยืดหยุ่นขนาดนั้นล่ะคะ
ก็เพราะว่ายาชีววัตถุแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันเลยครับ มันมีความจำเพาะสูงมาก อย่างที่เรียกว่า species specificity เนี่ย คือยาอาจจะออกฤทธิ์ดีในคน แต่พอไปลองในสัตว์ทดลองมาตรฐาน เอ้า ไม่ออกฤทธิ์ซะงั้น หรือปัญหาเรื่อง immunogenicity การกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้สร้างแอนติบอดีมาต่อต้านยา อันนี้เจอบ่อยกับโปรตีน รวมถึงฤทธิ์ทางชีวภาพอื่น ๆ ที่บางทีเราก็นึกไม่ถึง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่ามันไม่ใช่สูตรสำเร็จรูปที่ใช้ได้กับยาทุกตัว แต่ต้องปรับตามลักษณะยาแต่ละชนิดไป ขอบเขตของมันก็ชัดเจนนะคะ ครอบคลุมพวกยาโปรตีน เพปไทด์ที่สร้างจากเซลล์เพาะเลี้ยง หรือพวกเทคโนโลยี DNA สายผสม
ใช่ครับ อย่างพวก cytokine growth factors monoclonal antibody พวกนี้เข้าข่ายหมด แต่จะไม่รวมยาปฏิชีวนะ วัคซีนแบบเก่าๆ หรือพวกเซลล์บำบัด ยีนบำบัด อันนั้นก็จะมีแนวทางเฉพาะของเขาไปอีก
มีอีกประเด็นที่เมื่อกี้พูดถึงเรื่องความบริสุทธิ์ของสารทดสอบ อันนี้สำคัญมากเลยใช่ไหมคะ
สำคัญมากครับ สารที่จะเอามาทดสอบความปลอดภัยเนี่ย ต้องมีคุณภาพใกล้เคียงกับยาที่ใช้จริงในคลินิกให้มากที่สุด เพราะถ้ามีสารอื่นปนเปื้อนมา เช่น โปรตีนจากเซลล์เจ้าบ้าน host cell ที่ใช้ผลิตยาเนี่ย มันอาจจะไปก่อปัญหาภูมิแพ้ หรือปัญหาภูมิคุ้มกันอื่น ๆ ได้ แทนที่จะเป็นผลจากยาจริง ๆ หรือแม้แต่ความเสี่ยงทางทฤษฎีจาก DNA หรือไวรัสปนเปื้อน
อืม แล้วถ้าเกิดว่าระหว่างพัฒนายามีการเปลี่ยนกระบวนการผลิตล่ะคะ
กับของเดิม ต้องดูทั้งคุณสมบัติทางเคมี ชีวภาพ ความบริสุทธิ์ ความคงตัว ประสิทธิภาพการออกฤทธิ์หรือ potency บางทีอาจจะต้องศึกษา PK/PD หรือความปลอดภัยซ้ำเลย เพื่อให้มั่นใจว่ามันยังเหมือนเดิมจริง
โห ละเอียดเหมือนกันนะคะเนี่ย ทีนี้มาถึงส่วนสำคัญ การทดสอบความปลอดภัยก่อนคลินิก หรือ preclinical safety testing หลักการทั่วไปต้องดูอะไรบ้างคะ ต่างจากยาเคมีทั่วไปมากน้อยแค่ไหน
ๆ หลักๆ ก็คล้ายๆเดิมครับ ดูอายุ เพศ สภาพร่างกายสัตว์ทดลอง วิธีให้ยา ขนาด ช่องทาง ความถี่ แต่จุดที่ท้าทายมากๆสำหรับยาชีววัตถุคือ ข้อแรกเลย การเลือกชนิดสัตว์ทดลองที่เหมาะสม
อ๋อ ที่บอกว่ามันอาจจะไม่ออกฤทธิ์ในสัตว์บางชนิด
ใช่ครับ อันนี้เป็นประเด็นใหญ่เลย แล้วก็เรื่องความคงตัวของยาที่เป็นโปรตีนด้วย มันอาจจะ sensitive กว่ายาเคมี ส่วนมาตรฐานการทดลองอย่าง GLP ก็พยายามทำให้ได้ตามนั้น แต่บางการทดสอบที่เฉพาะทางมาก ๆ อาจจะทำได้ไม่เต็มร้อย
เรื่องการเลือกสัตว์ทดลองนี้ดูจะเป็นปัญหาใหญ่จริง ๆ ค่ะ ก่อนจะไปถึงตรงนั้น เราประเมินฤทธิ์ยาเบื้องต้นหรือ PD ยังไงคะ
เรามักจะเริ่มจากการทดสอบในหลอดทดลองหรือ in vitro ก่อนครับ ใช้เซลล์เพาะเลี้ยงต่างๆ ดูว่ายาออกฤทธิ์กับเซลล์เป้าหมายโดยตรงไหม แล้วก็ทดสอบกับเซลล์จากสัตว์หลาย ๆ ชนิด เทียบกับเซลล์มนุษย์ เพื่อดูเบื้องต้นว่าสัตว์ชนิดไหนน่าจะตอบสนองคล้ายคนมากที่สุด ข้อมูลตรงนี้แหละครับที่จะช่วยเราเลือกสัตว์ไปทดสอบในขั้น in vivo ต่อไป
อย่างพวก monoclonal antibody ล่ะคะ ต้องดูอะไรเป็นพิเศษไหม
โอ้ อันนั้นยิ่งต้องละเอียดเลยครับ ต้องรู้ว่ามันจับเป้าหมายแอนติเจนจำเพาะแค่ไหน มันไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันส่วนอื่นเช่น complement ด้วยหรือเปล่า และที่สำคัญมาก ๆ คือ มันเผลอไปจับกับโปรตีนหรือเนื้อเยื่ออื่น ๆ ในร่างกายคนที่ไม่ใช่เป้าหมายด้วยไหม หรือ off target อันนี้ต้องทดสอบกับเนื้อเยื่อมนุษย์หลาย ๆ ชนิดเลยครับ ดู tissue cross reactivity
โอ้ ฟังดูซับซ้อนขึ้นเรื่อย ๆ เลยค่ะ กลับมาที่การเลือกสัตว์ทดลองนะคะ แนวทางบอกว่าต้องเลือก species ที่เกี่ยวข้องหรือ relevant species มันหมายความว่ายังไงคะ
คำว่าเกี่ยวข้องในที่นี้ก็คือ สัตว์ชนิดนั้นต้องมีการตอบสนองทางชีวภาพต่อยาที่เราทดสอบครับ พูดง่ายๆ คือ ยาต้องออกฤทธิ์ในสัตว์ชนิดนั้นได้จริง เช่น สัตว์ต้องมีตัวรับหรือมีโปรตีนเป้าหมาย epitope ที่ยาเราไปจับได้ ถ้าสัตว์ไม่มีเป้าให้ยาไปจับ การทดสอบความปลอดภัยในสัตว์ชนิดนั้นก็แทบไม่มีความหมายเลย เพราะมันไม่สะท้อนสิ่งที่จะเกิดในคน การรู้ว่าเป้าหมายของยามีกระจายที่ไหนในร่างกายสัตว์ ก็ช่วยให้เราพอจะเดาได้ว่า อาจจะเจอผลข้างเคียงที่อวัยวะไหนบ้าง
ฟังดู make sense มากค่ะ แล้วปกติเราต้องใช้กี่ชนิดคะ2ชนิดเหมือนยาเคมีไหม
ได้ ถ้ามีเหตุผลดีๆ เช่น หาสัตว์ที่เกี่ยวข้องได้แค่ชนิดเดียวจริง ๆ หรือเราเข้าใจกลไกยาดีมากแล้ว หรือถ้าผลทดสอบพิษระยะสั้นใน 2 ชนิด มันเหมือนกัน การทดสอบระยะยาวก็อาจจะเหลือแค่ชนิดเดียวพอ สิ่งสำคัญคือต้องเป็นชนิดที่เกี่ยวข้องเท่านั้น การไปทดสอบในสัตว์ที่ยาไม่ออกฤทธิ์เลย หรือ non-relevant species เนี่ยไม่แนะนำอย่างแรง เพราะผลอาจจะทำให้เข้าใจผิดไปเลย
แล้วถ้ามันหายากจริง ๆ ล่ะคะ แบบยาเรามันจำเพาะกับคนมากๆ จนแทบไม่มีสัตว์ไหนเกี่ยวข้องเลย จะทำยังไงดีคะ
นั่นแหละครับ ความท้าทายสำคัญเลย ในกรณีแบบนั้นอาจจะต้องมองหาทางเลือกอื่น เช่น ใช้สัตว์ดัดแปลงพันธุกรรม หรือ transgenic animals ที่ใส่ยีนตัวรับของมนุษย์เข้าไป
อ๋อ มีแบบนั้นด้วย
ครับ หรืออาจจะลองใช้โปรตีนของสัตว์ที่มีโครงสร้างคล้ายๆ ยาเรา หรือ homologous protein มาทดสอบแทน แต่ก็ต้องระวัง เพราะมันอาจจะไม่เหมือนเป๊ะ100%ทั้งการผลิตสารปนเปื้อน หรือการออกฤทธิ์ ถ้าสุดวิสัยจริง ๆ ก็อาจจะต้องยอมรับข้อจำกัด แล้วประเมินความปลอดภัยแบบจำกัดมากๆ ในสัตว์แค่ชนิดเดียว เช่นดูแค่ผลเฉียบพลัน หรือผลต่อระบบสำคัญสำคัญระยะสั้น ๆ
มีการพูดถึงการใช้โมเดลสัตว์ที่เป็นโรคด้วย อันนี้ช่วยเรื่องความปลอดภัยยังไงคะ
อันนี้มีประโยชน์มากครับ เพราะมันจำลองสภาวะที่ยาจะเข้าไปรักษาได้ใกล้เคียงขึ้น อาจจะให้ข้อมูลเชิงลึกเรื่องประสิทธิภาพ การหาขนาดยาที่เหมาะ รวมถึงความปลอดภัยด้วย เช่น ดูว่ายาทำให้อาการโรคแย่ลงไหม หรือมีผลข้างเคียงที่ไม่คาดคิดในสภาวะโรคหรือไม่ บางทีข้อมูลจากโมเดลสัตว์ที่เป็นโรค อาจจะเพียงพอจนใช้แทนการศึกษาพิษในสัตว์ปกติได้เลยด้วยซ้ำถ้ามีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์รองรับดีพอ
น่าสนใจค่ะ แล้วเรื่องการให้ยากับการเลือกขนาดล่ะคะ มีอะไรต้องระวังเป็นพิเศษไหม
ช่องทางกับความถี่ในการให้ยาก็ควรจะเลียนแบบแผนการใช้ในคลินิกให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่บางทีอาจจะต้องให้ยาในสัตว์บ่อยกว่าคนนะครับ เพราะยาอาจจะถูกกำจัดออกจากร่างกายสัตว์เร็วกว่าคน
อ๋อค่ะ
ส่วนการเลือกขนาดต้องเลือกให้ครอบคลุมช่วงที่กว้างพอ ให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างขนาดกับการตอบสนอง ตั้งแต่ขนาดที่ไม่เห็นผลเสียหรือ NOAEL ไปจนถึงขนาดที่เริ่มเห็นผลเสีย หรือขนาดที่ทำให้เกิดพิษ เพื่อให้รู้ขอบเขตความปลอดภัย
แล้วขนาดยาสูงสุดที่ใช้ทดสอบล่ะคะ ต้องสูงแค่ไหน
การเลือก High Dose นี่ก็มีหลักคิดเฉพาะครับ ไม่ใช่แค่เพิ่มไปเรื่อยๆ แนวทางแนะนำให้ดูข้อมูล PK/PD ประกอบ คืออาจจะเลือกขนาดที่ให้ผลทางเภสัชวิทยาสูงสุดแล้ว คือให้มากกว่านี้ก็ไม่เพิ่มผลแล้ว หรือเลือกขนาดที่ทำให้ระดับยาในเลือด หรือ exposure สูงกว่าระดับสูงสุดที่คาดว่าจะเจอในคนประมาณ 10 เท่า โดยเลือกเอาค่าที่สูงกว่า เว้นแต่จะมีข้อจำกัดทางเทคนิค เช่นฉีดได้ปริมาณสูงสุดแค่นี้จริง ๆ หรือถ้าสัตว์ตอบสนองต่อยาน้อยกว่าคน ก็อาจจะต้องใช้ขนาดที่สูงขึ้นไปอีก เพื่อให้มั่นใจว่าได้ประเมินความเสี่ยงครอบคลุมแล้วครับ
กลับมาที่ประเด็นเรื่องภูมิคุ้มกันหรือ immunogenicity ที่พูดถึงตอนต้นนิดนึงค่ะ มันส่งผลต่อการแปลผลการทดสอบความปลอดภัยยังไงอะคะ
ครับ เป็นประเด็นที่ต้องรอบคอบเลย ยาชีววัตถุ โดยเฉพาะโปรตีนแปลกปลอมเนี่ย มันมักจะกระตุ้นให้สัตว์ทดลองสร้างแอนติบอดีต่อต้านขึ้นมาได้ ซึ่งแอนติบอดีพวกนี้อาจจะไปลบล้างฤทธิ์ยาทำให้ดูเหมือนยาไม่ได้ผล หรืออาจจะไปเปลี่ยนการกำจัดยาออกจากร่างกายหรือ PK หรือในบางเคสแอนติบอดีเองอาจทำให้เกิดผลข้างเคียงใหม่ๆ ที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันได้
อืม
เพราะงั้นในการศึกษาพิษระยะยาว ก็ควรจะต้องมีการตรวจวัดระดับแอนติบอดีพวกนี้ด้วย เพื่อช่วยในการแปลผลว่าผลที่เราเห็นมันเกิดจากยาโดยตรง หรือเกิดจากปฏิกิริยาภูมิคุ้มกันต่อยา
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าแอนติบอดีที่เจอในสัตว์ มันจะเกิดในคนด้วย หรือจะเหมือนกัน
นี่คือจุดสำคัญเลยครับ ต้องย้ำเลยว่าการเกิดแอนติบอดีในสัตว์ไม่ได้ทำนายการเกิดในคนได้อย่างแม่นยำเสมอไป
อ๋อ ไม่ได้แปลว่าเกิดในสัตว์แล้วจะเกิดในคน
ใช่ครับ ระบบภูมิคุ้มกันมันต่างกัน การที่สัตว์สร้างไม่ได้แปลว่าคนจะสร้าง หรือจะสร้างในระดับเดียวกัน แนวทางเลยแนะนำว่าไม่จำเป็นต้องตรวจหาแอนติบอดีเป็นการทั่วไปทุกครั้ง แต่ควรตรวจเมื่อมีสัญญาณบ่งชี้เช่นฤทธิ์ยา หรือ PD ดูเปลี่ยนไป หรือระดับยาในเลือด หรือ exposure เปลี่ยนไปโดยหาสาเหตุอื่นไม่ได้ หรือมีอาการที่ดูเหมือนเป็นปฏิกิริยาทางภูมิคุ้มกันเกิดขึ้น แต่ถึงยังไงก็ควรเก็บตัวอย่างเลือดไว้เสมอ เผื่อต้องกลับมาตรวจทีหลังครับ
แล้วพวกการทดสอบภูมิแพ้แบบเก่าๆล่ะคะ
อ๋อ พวก Guinea Pig Anaphylaxis Test นั่นแหละครับ อันนั้นแทบไม่มีประโยชน์เลย เพราะโปรตีนส่วนใหญ่ก็ให้ผลบวกอยู่แล้ว แต่ไม่ได้สัมพันธ์กับอาการแพ้ในคนจริง ๆ
โอเค ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ ทีนี้มาดูข้อควรพิจารณาเฉพาะสำหรับการทดสอบบางประเภทกันบ้าง เริ่มจากเภสัชวิทยาความปลอดภัย หรือ safety pharmacology อันนี้คืออะไรคะ
Safety Pharmacology คือการดูว่ายามีผลกระทบที่ไม่ต้องการ ต่อระบบการทำงานที่สำคัญต่อชีวิต หรือ vital functions หรือเปล่า เช่น ระบบหัวใจและหลอดเลือด ระบบหายใจ ระบบประสาทส่วนกลาง ระบบไต ถึงแม้ว่ายาจะไม่ได้ตั้งใจให้ออกฤทธิ์ที่ระบบพวกนี้ก็ตาม การศึกษานี้อาจจะทำแยก หรือรวมอยู่ในการศึกษาพิษวิทยาหลักก็ได้ครับ
แล้วเรื่องการดูว่ายาไปไหน อยู่ในร่างกายนานเท่าไหร่ หรือ exposure assessment พวก PKTK ล่ะคะ
อันนี้ก็สำคัญครับ ต้องศึกษาทั้งการให้ครั้งเดียวและให้ซ้ำๆ ดู PK กับ TK ว่าระดับยาในเลือดสัมพันธ์กับขนาดที่ให้ และผลทางพิษวิทยายังไง การศึกษาการกระจายตัวไปตามเนื้อเยื่อต่างๆ อาจจะมีประโยชน์นะครับ แต่การศึกษาพวก mass balance เหมือนยาเคมีทั่วไป มักไม่มีประโยชน์กับยาโปรตีน เพราะมันถูกย่อยสลายไป ส่วนการศึกษา metabolism แบบละเอียดเหมือนยาเคมี ก็ไม่จำเป็น เพราะคาดว่าโปรตีนจะถูกย่อยเป็นกรดอะมิโนตามปกติอยู่แล้ว
การศึกษาพิษจากการให้ยาซ้ำๆ หรือ repeated dose toxicity ต้องทำนานแค่ไหนคะ เห็นยาบางตัวใช้กันเป็นปี ๆ เลย
ระยะเวลาจะขึ้นกับว่ายาตัวนั้นคาดว่าจะใช้ในคนนานแค่ไหน แล้วก็ใช้รักษาโรคอะไรครับ โดยทั่วไปถ้าใช้สั้นๆ ไม่กี่วัน ศึกษา 2 สัปดาห์ก็อาจจะพอ ถ้าใช้เป็นเดือนๆ ก็อาจจะศึกษา 1-3 เดือน ส่วนยาที่ใช้เรื้อรังนานๆ เนี่ย แนวทางปัจจุบันมองว่าการศึกษา 6 เดือนในสัตว์ทดลองที่เกี่ยวข้อง ก็น่าจะเพียงพอแล้ว
อ้าว ไม่ต้องยาวเป็นปีเหรอคะ
ไม่จำเป็นเหมือนยาเคมีสมัยก่อนแล้วครับ เขาเชื่อว่า 6 เดือนก็น่าจะเห็นพิษที่สำคัญแล้ว แล้วก็มักจะมีช่วงพักยาหรือ recovery period หลังหยุดให้ยาด้วย
เพื่อดูอะไรคะช่วงพักยา
เพื่อดูว่าผลกระทบต่างๆ ที่เกิดขึ้น มันหายกลับเป็นปกติได้ไหม หรือ reversibility ไม่ใช่เพื่อหาพิษที่เกิดช้าหลังหยุดยาครับ
อ๋อ ค่ะ
มาถึงเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนอย่าง ความเป็นพิษต่อระบบสืบพันธุ์และพัฒนาการ หรือ reproductive and developmental toxicity อันนี้ต้องทำทุกตัวไหมคะ
ไม่จำเป็นต้องทำทุกตัวครับ ขึ้นอยู่กับยา ข้อบ่งใช้ กลุ่มประชากรผู้ป่วย อย่างยาที่ใช้เฉพาะในผู้สูงอายุ หรือยารักษามะเร็งระยะสุดท้ายอาจจะไม่จำเป็น แต่ถ้ายามีโอกาสถูกใช้ในคนวัยเจริญพันธุ์ก็จำเป็นต้องประเมินครับ การออกแบบการศึกษาก็ต้องปรับตามลักษณะยาอีก ทั้งเรื่อง species specificity immunogenicity ฤทธิ์ยา PK หรือเรื่องการที่ยาผ่านรกไปสู่ตัวอ่อนได้มากน้อยแค่ไหนในแต่ละช่วงตั้งท้องอันนี้ก็สำคัญ
มันต่างกันเหรอคะการผ่านรกในสัตว์กับคน
ต่างกันครับ อย่างในคนกับลิง ยาที่เป็นแอนติบอดี IgG จะผ่านรกได้น้อยมากในช่วงแรก ๆ ที่สร้างอวัยวะ แต่จะผ่านได้เยอะขึ้นในไตรมาสหลัง ๆ ซึ่งต่างจากหนูทดลองที่ IgG ผ่าน yolk sac ได้เร็วกว่า ปัจจัยพวกนี้มีผลต่อการออกแบบและแปลผลมากครับ
เห็นมีพูดถึงการศึกษาแบบใหม่ในลิงที่เรียกว่า Enhanced PPND หรือ EPPND ด้วย มันคืออะไรคะ อ๋อ EPPND เป็นแนวคิดพยายามจะรวมการประเมินผลต่อพัฒนาการ ทั้งก่อนคลอด EFD และหลังคลอด PPND เข้าไว้ในการศึกษาเดียวในลิงครับ คือเริ่มให้ยาตั้งแต่ช่วงต้นๆของการตั้งครรภ์ไปจนถึงหลังคลอดเลย เพื่อดูผลกระทบระยะยาวต่อลูกที่เกิดมา ซึ่งอาจจะช่วยลดจำนวนสัตว์ที่ใช้ และได้ข้อมูลต่อเนื่องกว่า แต่ก็เป็นการศึกษาที่ซับซ้อน และทำได้เฉพาะในสัตว์ที่ใกล้เคียงมนุษย์อย่างลิง
ฟังดูมีประสิทธิภาพดีนะคะ แล้วการทดสอบเรื่องความเป็นพิษต่อสารพันธุกรรม genotoxicity กับการก่อมะเร็ง carcinogenicity ที่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับยาเคมีล่ะคะสำหรับยาชีววัตถุเป็นยังไง
นี่เป็นจุดที่ต่างชัดเจนมากครับสำหรับ genotoxicity หรือการดูว่ายาไปทำลาย DNA ไหม แนวทางระบุชัดเลยว่า การทดสอบมาตรฐานแบบยาเคมีทั่วไปนั้น ไม่สามารถนำมาใช้ได้และไม่จำเป็น
อ้าว จริงเหรอคะ ไม่ต้องทำเลยเหรอ
ใช่ครับ เพราะโดยธรรมชาติของโปรตีนมันไม่น่าจะเข้าไปทำปฏิกิริยาโดยตรงกับ DNA แบบนั้น อาจจะจำเป็นแค่ในกรณีพิเศษจริง ๆ เช่น ยามีส่วนประกอบอื่นที่ไม่ใช่โปรตีนเชื่อมอยู่
แล้วการก่อมะเร็งล่ะคะ
Carcinogenicity ก็คล้ายๆกันครับ การทดสอบระยะยาว 2 ปี ในหนูทดลองแบบมาตรฐาน ก็ถูกมองว่าโดยทั่วไปไม่เหมาะสมกับยาชีววัตถุเหมือนกัน แต่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องไม่ประเมินความเสี่ยงนี้นะครับ ยังต้องประเมิน โดยเฉพาะยาที่ใช้เรื้อรัง หรือมีกลไกที่อาจเกี่ยวข้องกับการเติบโตของเซลล์ เช่นพวก growth factors หรือยากดภูมิคุ้มกัน
อ้าวแล้วถ้าไม่ทดสอบในหนูยาวๆ จะประเมินความเสี่ยงมะเร็งยังไงคะ
แนวทางเสนอให้ใช้สิ่งที่เรียกว่า weight of evidence ครับ หรือการประเมินจากน้ำหนักของหลักฐานโดยรวม
น้ำหนักหลักฐาน
ใช่ครับ คือการรวบรวมข้อมูลทุกอย่างที่มี ทั้งจากข้อมูลตีพิมพ์ฤทธิ์ทางชีววิทยาของยา และเป้าหมายผลจากยาในกลุ่มเดียวกัน ข้อมูล in vitro ผลจากการศึกษาพิษเรื้อรัง เช่น 6 เดือน และข้อมูลทางคลินิกที่มีอยู่ แล้วนำมาประเมินร่วมกันว่ามีความเสี่ยงที่น่ากังวลไหม ถ้าหลักฐานทั้งหมดชี้ว่าเสี่ยงต่ำ ก็อาจจะไม่ต้องทำการทดสอบในสัตว์เพิ่ม แต่ถ้าดูแล้วมีความเสี่ยง ก็อาจจะระบุเป็นคำเตือนในฉลากยา และมีแผนติดตามเฝ้าระวัง แทนที่จะไปทำ bioassay ในหนู ซึ่งอาจจะไม่ให้ข้อมูลที่ตรงประเด็นอยู่ดี
โอ้โห เป็นการประเมินที่ดูใช้ข้อมูลรอบด้านมาก ๆ เลยนะคะ ไม่ใช่แค่ผลจากสัตว์ทดลองอย่างเดียว
ใช่ครับ เป็นการประเมินความเสี่ยงที่ชาญฉลาดและตรงจุดมากขึ้นสำหรับยาประเภทนี้
ฟังดูแล้วการประเมินความปลอดภัยยาชีววัตถุนี่เหมือนเป็นการสืบสวนทางวิทยาศาสตร์เฉพาะตัวของยาแต่ละชนิดเลยนะคะ ไม่ใช่การทำตาม checklist แบบเดิมๆ
ใช่เลยครับ หัวใจสำคัญคือการใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ และความเกี่ยวข้องทางชีววิทยา เป็นตัวนำ ไม่ใช่แค่ทำตามขั้นตอนมาตรฐานเหมือนยาเคมี มันต้องเข้าใจกลไก ความจำเพาะ ปฏิกิริยาที่อาจเกิดขึ้นในระบบชีวภาพจริง ๆ ซึ่งซับซ้อนและต่างกันไปในแต่ละตัว
แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตของการพัฒนายาคะ สรุปได้ว่าการประเมินความปลอดภัยของยาชีววัตถุก่อนถึงมือมนุษย์เนี่ยเป็นกระบวนการที่ละเอียดอ่อน ซับซ้อน ต้องอาศัยความเข้าใจทางชีววิทยาอย่างลึกซึ้ง และปรับเปลี่ยนไปตามยาแต่ละตัว ซึ่งต่างจากการประเมินยาเคมีแบบดั้งเดิมอย่างชัดเจนเลย
ถูกต้องครับ มันเป็นโลกที่แตกต่างออกไปจริง ๆ และขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นะครับ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย ทั้งความซับซ้อน ความจำเพาะต่อสปีชีส์ ความท้าทายในการทดสอบในสัตว์ มันมีความเป็นไปได้แค่ไหนที่วิธีการทดสอบที่ไม่ใช้สัตว์ หรือ non-animal testing methods เช่น การใช้เซลล์เพาะเลี้ยงขั้นสูง ออร์แกนอยด์หรือพวกแบบจำลองคอมพิวเตอร์ต่างๆ จะสามารถพัฒนาขึ้นมาจน ทำนายความปลอดภัยของยาที่ซับซ้อนเหล่านี้ในมนุษย์ได้อย่างแม่นยำเพียงพอในอนาคต
อืมประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ
แล้วแนวทางเหล่านี้จะเข้ามามีบทบาทในการแทนที่ หรืออย่างน้อยก็ลดการใช้สัตว์ทดลองในการพัฒนายากลุ่มนี้ได้อย่างไรบ้าง นี่เป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทาย และก็น่าติดตามอย่างยิ่งในวงการวิทยาศาสตร์และพัฒนายาต่อไปครับ
กดติดตามเพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆ PAC Academic Center.